คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน ลืมไปหมดแล้ว ก่อนฉายใน เน็ตฟลิกซ์ วันที่ 21 สิงหา ภาพยนตร์เรื่องเขาชุมทอง คะนองชุมโจร จะเปิดจอให้สื่อมวลชนดูก่อนใคร ที่โรงหนัง one ultra screen ในห้างวันแบงคอก เย็นค่ำวันนี้ 19 สิงหาคม ก็บอกให้รู้นิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นฝีมือการกำกับของคุณวิศิษฏ์ ศาสนเที่ยง ส่วนคุณเพ็ชรทาย วงษ์คำเหลาหรือหม่ำจ๊กมก เป็นผู้ริเริ่มโครงเรื่องร่วมเขียนบท และรับบทแสดงนำเป็นโกหว่าทุ่งสง ตัวละครที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังเรื่องเขาชุมทอง คะนองชุมโจรขึ้นมา เป็นหนังแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแก๊งโจรภาคใต้ ที่วางแผนปล้นรถไฟของกองทัพญี่ปุ่น เพื่อนำทองคำไปช่วยเหลือคนยากไร้สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผมในฐานะคนถิ่นสตอ พอได้อ่านที่คุณวิศิษฏ์เผย การถ่ายทอดมุมมองภาพในภาพยนตร์เรื่องนี้ มีกลิ่นอายการ์ตูนและมีอารมณ์ขันสอดแทรกอยู่ในทุกจังหวะ แฝงความแฟนตาซีเล็กๆ เราพยายามเล่าตำนานของโกหว่าทุ่งสง ให้ได้กลิ่นอายคาวบอยตะวันตกที่ผสมผสานรสชาติจัดจ้านสไตล์ปักใต้ ให้ออกมาเป็นความบันเทิงที่ร้อยแรงตามภาพที่พี่หม่ำได้ริเริ่มไอเดียไว้ ปุ๊บ ก็กระหายจะดูหนังขึ้นมาทันที เย็นนี้จึงไม่ยอมพลาด และหากหนังถูกรสนิยมโดนใจ ก็จะขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังอีกทีละกัน นั่นโดยมีตำแหน่งนั่งหลายเก้าอี้ จึงไม่ชัดว่าที่นายจิรายุห่วงทรัพย์ กวักมือเชิญนายไมเคิลอันฟาโรที่อ้างเป็นสื่อมวลชนประจำทำเนียบขาวของประเทศสหรัฐอเมริกาเย้ยวๆนั้น นายจิรายุพูดเชื้อเชิญให้เข้ามาทำข่าวในประเทศไทย และเลี้ยงดูปูเสือด้วยตำแหน่งใด แต่ไม่ต้องตอบก็ได้ เพราะนายจิรายุได้สารภาพซะแล้วว่า สัปดาห์ที่แล้วอยากเชิญนายไมเคิลที่กล่าวอ้างว่าเป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาว อยากให้มาเห็นความจริงในฝั่งไทยที่โดนเขมรถล่มหนักแค่ไหน นายไมเคิลมีการไลฟ์สดพูดโกหกใส่ร้ายป้ายสีไทยไปทั่วโลก และบอกว่าตัวเองเป็นสื่อรัฐบาลสหรัฐ จะฟ้องประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งผมเห็นว่าหากมาเห็นอีกมุมที่ประเทศไทยโดนกัมพูชาโจมตี ทั้งโรงเรียน พื้นที่พลเรือนและโรงพยาบาล ก็จะเป็นประโยชน์หากเป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาวจริง แต่ขณะนี้พบว่านายไมเคิลไม่ได้เป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาวจริง แถมยังแอบอ้างถึงประธานาธิบดีสหรัฐ วันนี้ตนจึงขอบอกว่าจบข่าว ไม่ต้องมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกต่อไป ครับ เออออยู่คนเดียวแล้วก็บอกจบข่าว คงนึกว่าตัวเองนี้ยิ่งใหญ่บนเก้าอี้ที่นั่งกระมัง จึงถึงลั่นคำสั่ง ไม่ต้องมาเหยียบประเทศไทยอีกต่อไป เอาอำนาจบาตรใหญ่อะไรไปสั่งห้ามคนนู้นคนนี้ไม่ให้เข้ามาเหยียบประเทศไทย และนายไมเคิลมีความผิดต่อความมั่นคงตรงไหนอย่างไรหรือ เป็นนักข่าวปลอม แล้วบ้านเราไม่มีนักข่าวปลอมหรือไง เห็นเดินปลอมเพ่นพ่านไปทั่ว หรือบางคนไม่ปลอม แต่รับจ้างเขียนข่าวอ่านข่าวแลกกับผลประโยชน์ก็เห็นเห็นอยู่ จะว่าไป คนที่ผิดน่ะน่าจะเป็นนายจิรายุเสียมากกว่าโดยก่อนที่จะพลิกลิ้นกลับคำเคยได้พูดจาต่อสาธารณะทำนองว่าจะเชิญชวนนายไมเคิลให้เดินทางมาที่ประเทศไทยโดยจะออกค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินค่าโรงแรมให้รวมทั้งค่าเดินทางอาหารการกินต่างๆให้ฟรีทั้งหมด พร้อมกันนั้นจะเป็นไกด์พานายไมเคิลทัวร์ชายแดนไทยกัมพูชา 7 จังหวัดไปเยี่ยมทหารไทยที่ถูกกับระเบิดพาไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลที่ถูกกองทัพเขมรถล่มพาไปชมร้านเซเว่นในปั๊มปตท.และอีกหลายพื้นที่ตามแนวชายแดนที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดด้วยตัวเองเนี่ยถึงจะเรียกว่าจบข่าวแท้ทรูเพราะคนมีตำแหน่งแห่งหนอย่างนายจิรายุก่อนที่จะพูดสื่อสารกับสังคมนั้นต้องมีข้อมูลข้อเท็จจริงที่สืบเสาะกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีแล้วและต่อให้นายไมเคิลเป็นนักข่าวจริงนายจิรายุก็ไม่ควรจะไปเสนอออกค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินค่าโรงแรมให้รวมทั้งค่าเดินทางอาหารการกินต่างๆให้ฟรีๆทั้งหมดเพราะจะถูกมองได้ว่าเป็นการให้อามิสสินจ้างและตัวนักข่าวนายไมเคิลก็จะพลอยซวยผิดจรรยาบรรณไปด้วยนายจิรายุก็เคยเป็นนักข่าวควรจะมีจุดยืนที่ชัดเจนที่ไม่สนับสนุนการให้และการรับอามิสสินจ้างจากผู้ใดไม่ใช่หรือ หรือว่าลืมไปหมดแล้วคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน